เมื่อวานนี้ที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี พร้อมกับรองนายกที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยก็คือคุณปรามปรีพิทธานุกร มีคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปรับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งเป็นอาหารเที่ยงที่โรงแรมโรสวูดถนนเพลินจิตนะครับ ร่วมกับนะฮะว่าที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพเพื่อที่จะร่วมรับฟังมุมมองความเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นทางด้านความมั่นคงต่างๆ แล้วก็การทำงานร่วมกัน
ซึ่งฝ่ายการเมืองก็ระบุนะคะว่าอยากผลักดันนโยบายต่างๆ อย่างเช่น การเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารในรูปแบบสมัครใจ แล้วก็การร่วมกันพัฒนากองทัพให้เป็นที่พึ่งของประชาชนมากยิ่งขึ้น คุยกันว่ากองทัพเนี่ยต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนในเรื่องใดบ้าง มีความกังวล
อืม
มีอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลหรือเปล่า ซึ่งทางกองทัพก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับรัฐบาล แล้วก็ปรับปรุงองค์กรมาโดยตลอด ไม่ได้ขัดข้องอะไร แล้วก็ยินดีปฏิบัติตามนโยบายของรัฐ